โรงเรียนคณราษฎรบำรุงปทุมธานี คุณครูอัชวิน จันทร์จำรัส ท่านผู้อำนวยการวิไลวรรณ วรังครัศมิ
ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่อง
ประเพณีสงกรานต์ของไทยและประเทศในอาเซียน
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปชมกันเลยค่ะ สงกรานต์ Water Festival เป็นประเพณีของประเทศไทย และประเทศในอาเซียนอย่างลาว พม่า และกัมพูชา สงกรานต์ในภาษาอังกฤษหมายถึงการเคลื่อนปีใหม่ในความเชื่อของไทย และบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
สงกรานต์ในลาว งานประเพณีปีใหม่ลาว หรือกุดสงกรานต์ ตรงกับสงกรานต์ของไทย เป็นเทศกาลสำคัญประจำปี ซึ่งเป็นวันหยุดยาวระหว่างวันที่ 14-16 เมษายนของทุกปี งานประเพณีปีใหม่ลาวที่หลวงพระบาง ได้รับความนิยมจากคนทั่วโลก โดยจัดเป็นเวลา 4 วัน
วันแรกของงานเรียกว่าวันสังขารร่วง ชาวหลวงพระบางจะทำความสะอาดบ้านเรือนเพื่อปัดกวาดสิ่งไม่ดีออกไป และเตรียมรับสิ่งใหม่เข้ามา และไปจับจ่ายซื้อของและธงรูปพระพุทธเจ้า เพื่อไปปักกองเจดีย์ทรายริมแม่น้ำโขง ตกเย็นมีการลอยกระทงภายในกระทงบรรจุด้วยกล้วย ขิง ข้าวดำ ข้าวแดง ดอกไม้ ใบพลู ธูป เทียน ดอกดาวเรือง ผมและเล็บของผู้ลอย ซึ่งจะอธิษฐานให้ทุกข์โศกโรคภัยลอยไปกับกระทง วันที่สองเรียกว่าวันเนา ช่วงเช้ามีการแห่รูปหุ่นเชิดปู่เย่ย่าเย่อ และสิงแก้วสิงคำ ซึ่งเป็นเทวดาที่ชาวหลวงพระบางให้ความนับถือ ช่วงบ่ายมีขบวนแห่ซึ่งนำโดยปู่เย่อย่าเย่อ ผู้เฒ่าผู้แก่ หัวหน้าหมู่บ้าน ขบวนพระสงฆ์ นางสังขารขี่สัตว์พาหนะบนรถแห่ปู่เย่ย่าเย่อก็จะฟ้อนรำให้ลูกหลาน วันที่สามเรียกว่าวันสังขารขึ้น ซึ่งเป็นวันปีใหม่ ชาวหลวงพระบางทำข้าวเหนียวนึ่ง และขนมลูกกวาดพากันเดินขึ้นภูสี ภูเขาสูงกลางเมืองหลวงพระบาง ระหว่างเดินจะวางข้าวเหนียวและขนมไว้ตามหัวเสาบันไดจนถึงองค์พระธาตุ วิธีนี้เรียกว่าการตักบาตรภูสี มีการโยนข้าวเหนียวลงป่าข้างองค์พระธาตุ เป็นการให้ทาน ช่วงบ่ายมีขบวนแห่นางสังขารและอัญเชิญศีรษะท้าวกบิลพรหมจากวัดเชียงทองไปยังวัดวิชุน มีการสรงน้ำพระที่วัดวิชุน วันที่สี่เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง มีการแห่พระบาง พระพุทธรูปคู่เมืองหลวงพระบาง ซึ่งปกติจะประดิษฐานอยู่ในหอพิพิธภัณฑ์บริเวณปีกด้านขวาของพระราชวัง ปีหนึ่งจะอัญเชิญออกมาให้ชาวเมืองสรงน้ำที่วัดใหม่สุวรรณภูมิอาราม เป็นเวลา3 วัน 3 คืน จากนั้นจะอัญเชิญกลับหอพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิม
สงกรานต์ในพม่าค่ะ ชาวพม่าถือว่างานสงกรานต์เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ในรอบปี เรียกว่าทิงจัน เป็นวันที่ประชาชนมีเสรีภาพเต็มที่ สงกรานต์พม่าจะมีการตั้งเวทีรอบๆทะเลสาบกันตอจี บนเวทีจะมีการสูบน้ำจากทะเลสาบกันตอจี มีสายยางฉีดน้ำเป็นเส้นเป็นร้อยๆเส้น และฉีดใส่ประชาชนที่เต้นกันอยู่ข้างล่างเหมือนฝนตกค่ะ ดอกไม้ต้อนรับวันสงกรานต์นะคะ เรียกว่ากระเต้าปานค่ะ
หลังจากผ่านสงกรานต์ในวันที่ 17 เมษา ชาวพม่าตั้งแต่เด็กๆ ไปกระทั่งคนเฒ่าคนแก่ ก็จะขึ้นไปสักการะเจดีย์สำคัญของแต่ละเมืองทั่วพม่า ที่ย่างกุ้งก็จะเป็นเจดีย์ชเวดากอง ภาพที่เราเห็นจะแตกต่างจากวันสงกรานต์ ผู้คนจะนุ่งโสร่งผ้าถุงแต่งกายสวยงาม ตำนานสงกรานต์ของพม่าไม่มีนางสงกรานต์เหมือนเมืองไทย กล่าวว่าเหตุกำเนิดของสงกรานต์เป็นด้วยกรณีท้าวมหาพรหมโต้ปริศนาพ่ายพระอินทร์ ท้าวมหาพรหมจึงถือสัจจะจะตัดเศียรตนเอง แต่ด้วยเกรงว่าเศียรของท้าวมหาพรหมจะต้องตกลงบนพื้นโลกจนเกิดการวิบัติ พระอินทร์จึงให้นางฟ้าเจ็ดองค์ผลัดเปลี่ยนหน้าที่อัญเชิญเศียรท้าวมหาพรหมไว้ทุกรอบปี พม่ายังเชื่ออีกว่าในช่วง3 วันสงกรานต์ พระอินทร์จะลงมาเยือนโลกมนุษย์ กำหนดลงในวันแรกสงกรานต์เรียกว่า ต๊ะจังเจ๊เนะ และจะกลับวิมานในวันสิ้นสุดสงกรานต์เรียกว่า ต๊ะจังแต๊แนะ เล่ากันว่าขณะที่พระอินทร์เสด็จลงมาโลกมนุษย์ พระอินทร์จะนำบัญชีทองและบัญชีหนังหมาลงมาด้วย เพื่อบันทึกความดีและความชั่วของผู้คน นอกจากนี้อาการเสด็จลงมาของพระอินทร์จะเป็นนิมิตบอกสภาพดินฟ้าอากาศและทำนายปรากฏการณ์ทางสังคม เช่น หากพระอินทร์ถือจักรหรือหอก ถือเป็นนิมิตไม่ดี อาจเกิดเภทภัยและเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หากถือกาน้ำ ไม้เท้า หรือคบไฟ ถือเป็นนิมิตดี ผลผลิตจะอุดมสมบูรณ์ หากทรงนาคฝนฟ้าจะตกมาก แต่หากทรงครุฑจะเกิดลมแปรปรวนและเรื่องยุ่งเหยิง พม่าจึงให้ความสำคัญต่อพระอินทร์ เป็นเทพสงกรานต์ซึ่งเรียกว่า ต๊ะจังมีน
ประเพณีสงกรานต์ในประเทศกัมพูชาจัดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลเก็บเกี่ยว ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 16 เมษายน วันแรก ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ ตามธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิมได้กำหนดกิจกรรมในแต่ละวันไว้ว่า วันแรกถือเป็นวันแห่งการทำบุญตักบาตรและการขนทรายเข้าวัดเพื่อเตรียมก่อเจดีย์ค่ะ
ประเพณีสงกรานต์ของดินแดนแห่งนครวัดนครธม นั้นมี3 วัน ซึ่งอยู่ในช่วงต้นฤดูเก็บเกี่ยว ตั้งแต่ 14-16 เมษายน วันแรกถือเป็นวันมหาสงกรานต์หรือวันปีใหม่ ตามธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิม นั้นมีการแบ่งกิจกรรมของแต่ละวันไว้ว่า วันแรกเป็นวันแห่งการทำบุญตักบาตร มีการขนทรายเข้าวัดเพื่อเตรียมก่อเจดีย์ วันที่สองเป็นวันครอบครัวที่ลูกๆจะอยู่กับพ่อแม่ อาจมีการให้เงินหรือซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เป็นของขวัญ ส่วนในช่วงหัวค่ำจะช่วยกันก่อเจดีย์ทราย และวันที่สามจะมีการละเล่นรื่นเริงต่างๆ ที่นิยมเห็นจะเป็นการโยนลูกบอลที่คล้ายๆการโยนสะบ้าของเรา จากนั้นก็จะมีการสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว เพื่อเป็นความสิริมงคล
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ขอจบการนำเสนอเรื่องประเพณีสงกรานต์ของไทยและประเทศในอาเซียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกไงจ๊ะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอ้าเชิญน้องขึ้น